เออ
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินลูกชิ้นมานี่ อ่าแล้วก็เบิ่งทางดวงใจแม่อันเพิ่นเซ็กอัน แฟนคลับของเพิ่นเนาะเซ็ก F เอฟ ซี ของเพิ่น อ่าผมก็กินไปแล้วละสองไม้ฮะก็ว่าลืมถ่าย <laughs> ลืมถ่าย
คอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ตอบเอฟซีมาหลาย
<coughs> เออคอมเมนต์ต่อเออ ผมถ่ายเอ่อให้เบิ่งนะ กินไปแล้วสองไม้ลืมถ่ายแวะมาถ่ายบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะอ่า อ่าเบิ่งดวงใจแม่มันอันนี้ก่อน <laughs> เออ จิ้มน้ำจิ้ม อืม เบิ่งดูมืออันนี้ซื้อน้ำรถที่เขามา อ่าเขาเอิ้นมาหยังมาเล่ขายนะพี่น้องนะ โอ้เยิ่มเยิ่มเยิ่มพี่น้องเยิ่มเบิ่งได้ อืม หาซื้อครับ เมื่อกี้เนี่ยก็อ่า จะบอกว่า มีครีเอเตอร์ท่านหนึ่งนะครับนะหันมาให้ความรู้ สำหรับเพื่อนที่ว่าเฮ็ดคลิปนำกันนะครับนะ นั่นคืออ่า ชื่อจังไดแม่
สมจิตพรหมตา
สมจิตพรหมตานะครับ ก็เลยมาให้ความรู้สำหรับ คนที่แบบยังบ่ผ่านแต่เพิ่นผ่านอ่าโฆษณาใน stream แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าแบบ เพิ่นก็ยังอยู่โฆษณาในคลิปเลี้ยวคือว่าเพิ่นยังบ่ผ่าน อยู่ในบ้านผมก็ ผ่านหลายคนแล้วเด้ สำหรับอันคลิป อ่าผู้ที่อ่าเฮ็ดเป็น Facebook Profile นะครับเนาะ แล้วผมก็เปิดไอ้ตัวนี้ผมเฮ็ดเป็น เกี่ยวสำหรับการหาอยู่หากินแล้วก็การกินอาหารทั่วไปเนาะสำหรับช่องประธานเกณฑ์เนาะ แล้วก็ช่อง YouTube คนศรีสะเกษพันธวัช วงค์แสงนะครับอย่าลืมกดไปกดติดตามนำ <coughs> ลูกชิ้น โอ้อยากจะทอดแห้งนิดหน่อย <laughs> เป็นหยังกรอบๆนะครับกรอบๆ ผมหมดไปสามไม้ครับแม่ผม กำลังหมดไปใหม่หนึ่ง ครับ อืม สิย้อนแสงงานนะครับนะบ่เป็นหยังดอก อัน ไก่ยอนะครับ แซ่บครับกรอบดีครับไก่ยอ ไก่ยอ อืม แบบผู้ใดมาเห็นอันเล่าขี่รถนำทางอ่ะคกจะเอิ้นชื่ออะไรได้ น้ำจิ้มมันแซ่บครับ อันเล่าพญายบ้านตุ้มนะไหมเล่าซื้อยังผมบ่ฮู้ แต่ว่าเราอยู่บ้านตุ้มนะ อืม นะ แบบ ช่วงนี้ยังกับเป็นคอนเทนต์หมดนะครับผม <laughs> แม่ผมในมืออันเพิ่นเช็ค เอฟ ซี เพิ่นด้วยเนี่ย <laughs> เป็นไง เอฟ ซี หลายบ่คุณแม่ลงคลิปมื้อเช้า
หลายอยู่ค่ะ
เอ อ
กำลังตอบอยู่ค่ะ
อืมอืมอืม อันนี้ก็ระบบเสียงนะครับเราเป็นระบบเสียง Oso Audio ของโนเกียนะ ระบบบันทึกไมค์ อันถ้าว่าเสียงมันเป็นจังไดกะ เล่าสู่กันฟังนั่นแหละครับว่ามันดังดีบ่เสียงหลับทิศทางเป็นจังไดผมก็บ่ค่อยได้ หูปานใดนะครับเนาะ อ่า เป็นอ่า ระบบเสียง Oso Oso Audio นะ ว่าตกตกใจยังดอกมือจิ้มเอ้า
ฝากดวงใจแม่แน่เด้อค่ะ
เออฝากดวงใจแม่แน่ฝากช่องเจ้าของแม่แน่ติล่ะนะครับอัน เอฟ ซี ทั้ง YouTube ทั้งเฟซเห็นไหม
ดวงใจแม่ค่ะ ฝากซองเด้อค่ะเด้อ ดวงใจแม่
ผมบอก
คุณเพื่อนๆมาหลายค่ะ
อืม เพื่อนๆเรามาหลายก็
ตอบจนขุมตาดำค่ะ
ว่า สั่งวาแล้วมาเนี่ย ขุมตาดำเลย
ตอบจนขุมตาดำค่ะ เอฟ ซี หลายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ
ไอ
ดวงใจแม่จ้า
หนังกรอบนะครับเนาะ หนังกรอบหนังกรอบ อืม นี่ผมไม่ได้ใส่กล่องโกโปรไทยเด้อ <laughs> ผมใส่เป็นโทรศัพท์ ถ่ายนะครับเป็นกล่องหลัง อืม คือบางคนเขาก็ใส่กล่องมาแต่ผมบ่ใส่ครับผมใส่เป็นกล่องหลัง ผมว่าความละเอียดมันชัดกว่านะ ไปไปติดตามมันส่องดวงใจแม่นั่นเด้อครับหนึ่งเนี่ย มันมีครีเอเตอร์มาเยี่ยมชมได้มึงนึงเนี่ยเป็นเสียลงให้เบิ่งนะครับนะ อันในช่องผมก็ล่องไปข่าวๆแล้วล่ะเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าคลิปลักสิอยู่ในช่องแม่ผมนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
อืม นั่นแหละ แม่ลูกก็เฮ็ดคลิปเล่นบ่มีเวียกใครก็นั่งอยู่ซื่อแหละครับลงค่ายเครียด ลงแก่เงาครับนะว่ามันก็ว่างๆนะ มีหยังพ่อทายก็ทายทายลงให้ได้เบิ่ง มาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ว่า อิ่มแล้วนะครับ <laughs> จะกินหลายแล้วกินพ่อ พี่ให้น้องไปเบิ้งนะครับสวัสดีครับอย่าลืมเก็บกดติดตามให้แน่เด้อเดี๋ยวครับ